สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดู บุกนะครับ เอ้ยกุดจี่บุกนะครับ ที่มันอยู่ในดอกบุกนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ก็ คือดอกบุกที่กุดจี่มันกินนะครับ กินจนเละหมดนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมเคยเห็นนะครับ นี่กุดจี่ จะอยู่ในนี้นะครับ ไม่รู้ตัวยังเหลือเยอะอยู่ไหมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเอาไปทำเมนูนะครับ ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยได้กินนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะตัดเอานะครับ ตอนนี้กุดจี่มันลง ไปกินหัวนะครับ หัวบุกนะครับ เป็นรูเป็นรูอยู่ตรงนี้นะครับ มันลงไปในดินแล้วนะครับ นี่นะฮะรู นี่ครับ แต่ในนี้ก็ยังเหลือนะครับท่านผู้ชม พอมันกินดอกตรงนี้ ดอกตรงนี้หมดนะครับ มันก็จะลงมากินในนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองตัดดูก่อนนะครับ นี่ฮะดอกบุกก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือต้นบุกนะครับ ต้นบุกจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือยังต้นอ่อนนะครับ เดี๋ยวมาดู กุดจี่กันเลยนะครับ ในนี้ก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวต้องบอกท่านผู้ชมกันนะฮะ ตอนแรกมันจะกินดอกตรงนี้นะครับ พอกินตรงนี้หมดปุ๊บ มันก็มากินเกสรตรงนี้นะครับ พอกินเกสรเริ่มหมดนะครับ นี่ฮะ รอยมันกินนะครับ พอมันกินเกสรหมดตรงนี้มันก็จะลงไปกินหัวนะครับ นี่ก็คือลักษณะบางตัวก็ลงไปกินหัวบุกเลยนะครับ นี่รู รสชาติก็จะคล้ายๆกับแมงอีนูนนะครับ สำหรับตัวกุดจี่บุกนะครับ เอาเดี๋ยวตัดเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองขุดดูนะครับ ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ข้างล่างก็มีรูอยู่ ก็น่าจะมีตัวอยู่นะครับ
ป้าเขานี่หอมอยู่ นี่จะบอก นี่ดู นี่ดู นี่ดู
หลายตัว
โอ้ หลายตัวดูเนี่ย โอ้ นี่ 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 จะได้ มันต้องได้เพิ่งแบ่งทีละ
นัก
มาเอาแมงนี่
ตรงนี้ก็นัก
บอก
นี่เหรอ
ไหน โอ้ เปิดเริ่มเถอะเนี่ย
มาขุดเอาเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ <laughs> แกะยาก อยู่ตามซอกอันเนี้ย ซอกหัวมันเนี่ย
ไทยแห่อย่างนั้นนะ
ใจ้ อู้กับปอ
อ๋อ
อู้เนี่ย
เออ นี่ดอก
มันอยู่ตามซอกหัวมันเนี่ย
เจ๊แก
โอ้ อันนี้บ่ใจ้ อันนี้แมงสาบ
อะไรอะ
นี่มันขุดหัวมันออกก่อน เนี่ย
โอ้ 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 เริ่มเถอะ เจ๊ เจ๊ โอ้ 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 หันแมงแสบ
มันก็ออกมาเข้ากล้องเลย ม่วนเลย อยู่คนเดียวเงียบเสียบอีกแก
บอก เริ่มเถอะเนี่ย กลัวเราแบ่งแว่กินเลยนะ
ครับ เยอะนะครับท่านผู้ชม นี่ ดำเต็มเลยนะ
กินคนเดียวเงียบแซ่บของเกีย
ครับไอ้เบิร์กกับเบอร์อยู่อ่ะ
เบอร์อยู่ที่เข้ากล้องต่อคนเบอร์เหรอ
ไอ้เบิร์กกับกล้อง
อ๋อบ่
โคตรนักเลยอ่ะ
คนนักได้แก โอ้ก็เริ่มเถิดแล้วเนี่ยถ้าบอกคูดอี้บ่ได้กินนักละ ได้กินน้อยเดียวนะ
เดี๋ยวจะขุดหัวให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวไม่ได้ เขาเคยหันแล้วเนี่ย
จูจี้
หัวบุกเนี่ย
บ่ใช่แมงจูจี้
จูจี้เขาก็บอกเคยหันอ่ะ
เขาหูจักอะไรแมงจูจี้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หันตวงมันที่บอกเนี่ย
โอ้
เนี่ยออกมาเนี่ยบ่พอล่ะ
คุณ สับใส่หัว สับใส่มันนี่จ้ะ
เปลี่ยนละ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย
มีจกใส่หัวเลยนะ
เอาเลยออกเลยออกเลย โตโตโตเอาออกมาแล้ว
เราได้หันแล้วนี่ทีนี้ นี่
ไอ้แม่จะเอาทำพูดด้วยกัน
หัวบุกก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยพ่อเต็มเลยเนี่ยเอาเลย
เยอะแยะเลยเจ้าก็
เอาเลย
โอ้
<laughs>
<laughs>
นี่ชอบ
อ๋อไม่มีเลย โอ้ มันออกจากที่ไหนมานี่ล่ะ ที่เขายังไม่ได้หันมาเนี่ย
ถ้าเอาน้ำฉีดนี่ให้ดำเต็มไหมนะ
ก็อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ในดินนี่ก็มีเราเมนเหรอ
มีอยู่ครับ
ว่าปะทะปะทะ แมงแสบกะ
<laughs>
โอ้แมงแสบ ว่าไปเลย เลอะ
ถ้าบอกคุณนี่หัวบุกนี่ตายเลยเนี่ย
ตาย
ตายบ่ มันบ่กินเละหมดบ่
ตึกอันละอย่าลงดินกินเละเองเนี่ย
โอ้มันเกลียวออกยากมันต้องเอาน้ำฉีดแล้วกัน
ตากระบาลนะเอาน้ำฉีดเข้าไป
นี่มันเอายกไปเอาน้ำฉีดดีกว่า
ไป มันมีละเนี่ย เบิดแล้ว
ยกไปเอาน้ำฉีดนี่ ครับ
เละตุ้มเป๊ะแมลง
ไหนไทยก็พอดอ นี่ หัวบุก
บุกอันนี้กินได้นึ่งด้วย ลองบุกที่แมงกินเดี๋ยวนึ่งใส่น้ำตาลให้กินเนี่ย
<laughs> โอเคออกเนี่ยกะ
เนี่ยแกต้องมีดควัก
ตอนนี้เราก็ได้เยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดู นี่นะครับ นี่นะฮะ กุจีบุกนะครับ หรือแถวนี้เรียกว่าจูจีบุก <laughs> นี่ เดี๋ยวเราไปทำเมนูกันครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำเมนู ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ รสชาติอร่อย เหมือนแมงอีนูนเลยนะครับ ใส่เกลือนะครับ ให้มันออกรสเค็มๆนิดนึงนะครับ ถึงจะอร่อย น่าจะสุกแล้วนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวรออย่างนี้
เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม
ศิลปินก็คือ
อร่อยครับ เหมือนแมงอีนูนทอดเลยนะครับ
แต่ช่วงนี้มันจะออก ถ้าที่ไหนมี มันจะมีเขา ที่ต้นก็มีที่สองอันเนาะแมว
ครับ
อันนู้นมีนะ
ยังบอกให้กรอบเลย
ก็เห็นว่าอะไรอยากไปไหนก็ เมนูปกติเวลาเท่าไหร่ ผีเสื้อ
ถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ